โอเค คลิปนี้ก็ถือโอกาสรีวิว skin Genos เลยละกัน ไม่รีวิวเลย <laughs> ไม่ได้ทำเลย เพิ่งมีนะครับ เพิ่งมี อุ้ยเหมือนเขาอยากเปิดอะ เอาไหม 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 ข้างล่างโดน ต้องไปช่วยแล้ว มาแล้ว ปุ๊บ ประมวลผล แล้วก็เสียบ สับสอง ป๊าบ โคตรเอา สองสยองขวัญ จริงๆ Error ก็เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็น jungle ที่เก่งตัวหนึ่งเลย แต่ ไม่รู้ทำไมไม่ค่อยเป็นที่นิยมตอนนี้นะ ถึกด้วย แรงด้วย แต่จะแรงไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ต้องมีของ damage นิดหน่อย ถึงจะแรงได้ เพราะตัวมันอาจจะออกแนว กึ่งแทงนะครับ แล้วก็จะชนะพวกตัวแบบริปโป้อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ยโคตรเอา เดือดเกิน โอ้โห แบโอ๊ตเอาจัด ไปนู่น เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับ skin Genos สวยขึ้น สวยขึ้น แต่ผมชอบอันนี้มากเลย ไอ้ skill 2ที่มันเป็นปล่อยหมัดอะ <laughs> เดือดออกเลย กันเราโดนนะ เฮ้ย เมื่อกี้ ตอนลง ulti มีไอ้นี่ด้วย มีหินเด้งขึ้นมาด้วย โคตรเท่ โคตรเท่ น่าจะไม่มีอะไรละ งั้นเดี๋ยวไปรับบนดีกว่า ต้องพยายามหาตังค์เยอะๆนะครับ ไม่ต้องไฟบ่อยก็ได้ โอ้มีติดไฟฟ้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห โอ้โห3ตัว โอ้โห3ตัว ไปแล้วจ้า อ้า <laughs> ไม่รอดนะครับ กลางก่อน เพื่อนเข้าไฟกันเยอะมากเลยอะ ผมไม่ได้เข้าไฟเลย เฮ้ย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  ไอ้ skill 2ตอนที่มันครบ5 stack นี่มันคือ ระเบิดปืนจักรกลใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเล่นเชิงเล่นเชิงว่ะ อ๋อตีครั้งที่3จะเป็นเตะ ปึ๊บ ซับ เล่นเชิงเล่นเชิง นะครับหลบหลบซับไม่โดนไม่โดนสักคนเลย เราก็จะเล่นประมาณนี้นะครับรับเวฟไปเรื่อยรอตังนะ เป็นป่าเนี่ยถ้ามีตังเยอะเนี่ยจะพลังมากนะครับ บ้าพลังมาก เฮ้ย แม่โอ๊ตมันเอาไปใหม่ แต่ late game เนี่ยจะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับเออร์เลอร์ เอามาทำต้นเกมกลางเกมไม่ใช่ เพราะ late game เขาน่าจะมีตัดเลือดมีของแก้ทางเราหมดแล้ว สับไป ดีนะเมื่อกี้กด ulti ไม่ติด ไม่งั้นเสีย ulti ฟรีเลย ขอได้ไหมโอ้ยไม่ให้ เฮ้ย <laughs> ได้ไหมได้ไหม warp เหรอ warp เหรออุ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ป้อมล่าง โหเหลือแค่บาแลก สุดแล้วบาแลกจะแตกด้วย ชิวเกินไป นี่ต้องออกเป็น ทอยนะครับเราเจอเมท2เลย นี่ต้องรับกลางต่อเพื่อนเล่นล่าง เหมือนเราไปแค่รอเก็บศพอย่างเดียวอะ ให้เพื่อนเล่นกันไปก่อน มาแล้ว มา ดึง หมัดยางยืด <laughs> โดนหมัดยางยืด มันเหมือนจริงนะหมัดยางยืด หมัดยางยืด ได้ถอยแล้ว น่าจะรับได้เยอะขึ้น ได้ล่างไหมงี้ ได้แล้ว โดดดึง ระเบิดปืนจักรกลสับสอง โคตรเอา ไม่แตกอะ โกยโกยโกย เฮ้ย thank you มาก thank you มากครับเพื่อน เดี๋ยวระเบิดปืนจักรกลอีกรอบนึงระเบิดปืนจักรกล <laughs> เข้าไปหยอกหยอก อันนี้ก็เป็นแหลงคอนซูพีม60ดาวนะครับผม ก็ตึงพอสมควรเลย แต่เพื่อนผมโหดครับ <laughs> เซลเดี๋ยว เอาวันเดอร์ตาย นี่เราก็ฟาร์มไป ถ้าเราไม่ครบ5เนี่ยเราไฟไม่เก่งนะครับสำหรับทีมแบบนี้ ก็ต้อง ถ้าเพื่อนตายเนี่ยเราก็ต้อง หนีไฟนะฮะแล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆนี่อันนี้ผมมาตัดบน เฮ้ยสองคนเฮ้ยโอ้โห3คน บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วระเบิดปืนจักรกล หนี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  เดี๋ยวนี้ รอดเฉย ไม่ใช่มนุษย์ เจนอสไม่ใช่มนุษย์ <laughs> บุรุษเหล็ก นี่เมื่อกี้โดนลุม 3-1 รอดเฉยงง รอดได้ไง โหคาเฟ่เอาจัด เออ แต่น่าจบแล้วแหละ ตัวเดียว เฮ้ย แล้วเป็นลูเมียด้วย เกี่ยวไปเพื่อน เออ โอ้ย ไม่ถึง จบแล้วแหละ ได้ปะได้ปะ เอาคนก่อนก็ได้ ระเบิดปืนจากกล <laughs> ติด สนุกดี <laughs> สกินสวยนะสนุก